ค่ะ เนี่ยมาให้พี่แกเลยใส่ถ้วย แป๊บหนึ่งนะคะ ขอน้ำถุงหนึ่ง อันนี้ทอนแบงค์ร้อยของใครเอ่ย เอาของน้าใช่ไหม
ยังไม่ได้ตังค์
อันนี้40 <laughs> เลยค่ะ เอา35หรือ40คะ จ้า ได้แล้วจ้ะ เลือกเลยค่ะ เหลือแค่นี้นะจ๊ะ35 ถาดนี้40มีเพิ่มน่องจ้ะ น้ำหนึ่ง ได้แล้วค่ะ